สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มนะคะ แล้วก็ iaumreview ดอท คอม ค่ะ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับเจ้า Oppo Find Clover นะคะ ตัวนี้ก็หลังจากที่ oppo เนี่ยมุ่งเน้นทำการตลาดในบ้านเรามากๆเลย ก็ส่งตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นประมาณกลางๆ ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็มีความหนาที่ เก้าจุดแปด มิลนะคะ แล้วก็หน้าจออยู่ที่ สี่จุดสาม อ่า อยู่ที่ อยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้วค่ะ จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยนอกจากที่รูปทรงทั่วไปเนี่ยก็จะมาเปิดมาเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็น oppo แน่ๆนะคะ ก็สิ่งที่อุ้มชอบใน oppo ก็คืออย่างที่เคยบอกไปว่าเรื่องธีม แล้วก็เรื่อง ยู ไอ ในการใช้งานที่พอเปิดใช้งานก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยพวกการวิดเจ็ตต่างๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นวิดเจ็ตในการฟังเพลงก็มีลีลาโดดเด่นที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็อันนี้มันก็ทำคล้ายๆแผ่นเสียง แล้วก็สามารถจับขาไปวางได้นะคะ ในหน้าจอเมนูก็ จะไม่แตกต่างกับ oppo รุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ย อุ้มคิดว่าเขาก็จะ เหมือนคนที่ชอบไฟห้า แต่ว่าไม่อยากจะกระโดดไปซื้อถึงขนาดไฟห้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่น ไลน์ เล่นทุกอย่างที่เป็น Android ได้ตามปกติค่ะ หน้าจอ สี่จุดสาม นิ้วก็กำลังดีนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้พิมพ์ได้อย่างดีค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมคีย์บอร์ดภาษาไทย สามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆจาก Play Store ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอุ้มพาไป เล่น เล่นเว็บนะคะ จากเบราว์เซอร์ของเจ้า Find Clover ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทำทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ กับ ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core ค่ะ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Quad Core นะคะ แล้วก็เป็น Android สี่จุดสองจุดหนึ่ง ค่ะ ความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ให้แรมมา หนึ่ง กิกนะคะ เป็นราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะว่า แรมเยอะอยู่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวตัว ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core อันนี้ก็ทำให้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เป็น สิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ ในเรื่องของกล้องถ่ายรูปค่ะ ตัวนี้ก็กล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้ก็อุ้มจะลองเปิดตัวอย่างรูปต่างๆที่ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็นอกจากนั้นนะคะ ก็มาดูกัน แอปพลิเคชันทั่วๆไปที่มีการติดตั้งมาให้นะคะ Oppo ก็ติดตั้งมาให้เยอะพอสมควรค่ะ ก็จะมีแอปพื้นฐานทั่วๆไป การใช้ Chrome หรือว่าการลงพวก Facebook ก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าข้อดีของมันคือการเลือกธีมค่ะ รับรองว่า ธีมของ Oppo เนี่ยสวยกว่าค่ายอื่นๆนะคะ เพราะว่า มันสามารถที่จะเลือกสีสันต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยทันทีค่ะ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Oppo นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนเนื่องจากมันเป็น Quad Core มันก็เลยการเปลี่ยนหรือว่าการใช้งานเนี่ยก็รวดเร็ว เล่นเกมก็ค่อนข้างที่จะ smooth ใน สำหรับเจ้า Find Clover ตัวนี้ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามอง น่าสนใจ จริงๆออกมาสักพักนึงแล้วนะคะ อุ้มก็เพิ่งมีโอกาสได้ review แล้วก็ใครที่สนใจราคาประมาณ แปดพัน เก้าพัน ไม่ถึงหมื่นในช่วงนี้ก็ถือว่า Oppo Find Clover ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจจับตามองค่ะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ